ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MoTaZa Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ Ranking นะครับ ลูฟี่ อาโฟ สิบห้า อี เอ็น กันนะครับผม สำหรับทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีม Killer ครับผม เป็น Killer คู่นะครับ นี่ Killer คู่นะครับ แล้วก็จะมีดอนครีครับ มีจริงๆ อูรุตนี่เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ที่เป็นสีเหลือง damage เยอะๆ อย่างกราฟก็ได้ครับ แต่ อูรุตผม damage เยอะสุดไง นะ แล้วก็ มี อาลอง แล้วก็ นี่แหละครับมิงโก้ โอเค ทีมก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> นี่ ทีมนี้จริงๆทำทำง่ายมากครับ ทำง่ายที่สุดแล้วล่ะ ในบรรดาหลายๆทีมนะครับผม แล้วก็ดูเลยครับ สามตัว เดี๋ยวนะ อันนี้ผมจะล็อกตัวหลังนะ ผมก็จะไล่แดงฟ้าฟ้านะ นี่ ได้สามแล้วนะครับ <coughs> ต่อไปก็เขียว ม่วง เหลือง อุ๊ย ผิด ผมกดผิดเองครับ เขียวม่วงเหลืองกลายเป็นแดงม่วงเหลืองเฉยเลย แต่ว่าก็ได้อีกสามนะ ต่อไปก็ ปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็น แดงฟ้าฟ้าแล้วกัน อืม ได้เหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็น แดงฟ้าฟ้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นอะไร เหลือง แดง ฟ้า โอเค เหลือง แดง ฟ้า ไม่เอา แดงแล้วกัน แดง เขียว ฟ้า เหลือง โอ้ มั่วไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> แต่ก็จะเป็นเหลือง แดง ฟ้าตัวเองนะครับ เหลือง แดง ฟ้า โอเค อืม นี่มันล็อกอะไร นะครับ ผมก็จะใช้ แล้วมันก็จะเป็นล็อกตัวหน้าปะวะ เราใช้เป็นเหลือง แดง ฟ้านะครับ อืม เขียว ม่วง เหลือง ลูกแก้วมันอับมากมากอ่ะ โอ้ ขอเปลี่ยนลูกแก้วสักดอกนะ อ่ะ ผมเปลี่ยนลูกแก้วฮะ ต่อไปก็จะเป็น ล็อกตรงนี้ดีกว่า เพราะไอ้พวกนั้นมันน่าจะ damage น้อยเนาะ นี่ก็จะเป็นฟ้าฟ้าแดง เออ อะไรเดี๋ยวฟ้าฟ้าแดงแหละเนาะ ฟ้าแดงฟ้าเลย มึงล็อกลีดกูเอง ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ต้องซีเรียสกับมัน เพราะยังไง อย่างน้อยเราก็ได้ดองเธอกับมันด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อะไรดี ฟ้าฟ้าแดงเนาะ อืม โอเค นี่ก็เป็นฟ้าฟ้า ผมจะเอาแค่ฟ้าฟ้าพอนะ ผมกลัวไปโดนเต่า อ่า อ่ะ อันนี้ผมก็จะใช้เป็น <coughs> ใช้เป็น แค่ ม่วงเขียวนะ เพื่อความชัวร์นะครับ ผม ผมเอาเพื่อความชัวร์ของตัวเองนะ ใครจะ แบบอื่นก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ม่วงฟ้านะครับ ไม่ได้ละ ช่างมัน อ่ะ พอมาถึง turn นี้นะครับ พอมาถึง turn นี้อุซบมันก็จะฮิวให้เราใช่ไหมครับ แล้วดูสักลูกแก้วเราดิทุเรศทุลังเหลือเกิน ใช้ดอนคีครับ ใช้ดอนคีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ยิงบีมไปเลย นะ พอยิงบีมเสร็จแล้วเราก็ใช้ แดง นะครับผม นี่ น่า โอเคเราก็จะแดงฟ้าฟ้าอีกรอบหนึ่งนะครับ เอ้ย เหลืองฟ้าฟ้าเรียกอะไร ปิวจบเชีย เห็นไหมครับ สบายสบายนะ ไม่ได้ยากมากนะครับ จึ๊บจึ๊บสามสิบสี่ สามสิบห้าโอ้เฉียดเฉียดนะ แต่ผมก็กดผิดประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับ ก็น่าจะพอก้อมแก้มกันได้ทุกคนเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกด Like ที่เพจ MoTaZa Channel นะครับ แล้วก็กด Subscribe ที่ช่องของ YouTube ของผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ